สวัสดีครับท่านผู้ชม แรงๆมื้อนี้ ท่ามกลางเสียงฟ้าฮ้องครึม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 เนาะท่านผู้ชมเนาะผู้ป้าที่โท สิมาอย่างใหญ่ได้นี่ตอนแรงนี่ฟ้าฮ้องบึมบึมบัมบัมเนาะ <laughs> คุณตาวิถีไทย วันนี้เอาต้นอะไรมารีวิวเหรอกินข้าวน้ำซ้ำป่าเสร็จแล้ว มันคล้ายๆกับต้นเตยด่างเพิ่นว่าโอ้ มีอะไรที่เป็นด่างๆสวยงามเนาะคุณตาวิถีไทยนี่เนาะ มีอะไรที่เป็นด่างๆสวยๆงามๆเยอะแยะโดยเฉพาะเตยนี่ เวลาเอาไปปลูกบ่อนนั่นปลูกบ่อนนี่ มันเป็นความงามที่สะดุดตา คนที่มาเห็นเขาก็บอกว่าโอ้ คืองามแท้ต้นอันนี้ต้นหยังต้นหยังเพิ่นว่าเศรษฐีเรือนนอกหรือเศรษฐีเรือนในบ่แม่น ทีแรกคุณตาวิถีไทยก็ว่านี่คือเศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนในนี่มันต่างกันเศรษฐีเรือนนอก ก็มีเส้นสีขาวนี่ อยู่ด้านนอก แต่เศรษฐีเรือนในน่ะ อยู่ด้านในเพิ่นว่าบัดนี้ก็มีคนเข้ามาเบิ่งใน YouTube ของคุณตาวิถีไทยเพิ่นบอกว่าโอ้อันนี้คุณตาวิถีไทย ไม่ใช่ทั้งเศรษฐีเรือนนอกและเศรษฐีเรือนในนะว่าซั่นอันนี้คือเตยด่างว่าซั่นโอ้ และไฮไลท์ของงาน มื้อนี้คุณตาวิถีไทยบ่ได้เอามาเฉพาะต้นเตยด่าง นี่คุณตาวิถีไทยเอาอันนี้มาให้ดูเห็นบ่นี่ท่านผู้ชมมันมาลีอยู่ในต้นเตยด่างอันนี้นี่ต้นอันนี้ต้นหยัง คุณตาวิถีไทยเว้าเป็นต้นขมิ้น ขมิ้นเหลืองบาดนี้เอ้า ขมิ้นเหลืองคือเป็นสีแบบนี้ บาดนี้คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งว่า มันมีคลิปนึงเนาะเขาบอกว่าถ้าเราอยากได้ต้นไม้ด่างนี่ให้มันเป็นสีแบบใดก็สิต้องเอาไปปลูกใกล้ๆกับสี ต้นไม้ที่มีสีแบบนั้นว่ามันก็สิเป็นด่างแบบนั้นแหละเพิ่นว่า <laughs> อันนี้นี่ที่แรกนะเป็นต้นสีเขียวหมดเลยได้นี่นี่ต้นอันนี้เห็นบ่นี่เห็นลูกเห็นบ่นี่ ลูกของเขาที่ขึ้นมาใหม่ๆนี่ก็ยังเป็นสีเขียวนี่เห็นบ่แต่พอ มันมาแทรกมาซึมอยู่ในต้นเตยด่างอันนี้ มันก็เลยเป็นสีด่างขึ้นเห็นบ่ท่านผู้ชมเป็นข้อสังเกตไหมมันก็เลยมีเคสโอ้ตาวิถีไทยว่าเป็น case study เพิ่นว่า study <laughs> มีคนเพิ่นบอกว่าเกิดการสันดาปคือเอาต้นไม้สองอย่างนี้มาอยู่ใกล้กันแล้วมันก็จะกลมกลืนสีเพิ่นว่าอันนี้ใกล้เคียงได้ ใกล้เคียงกับคนที่เขาทำบอกว่าถ้าอยากได้ไม้ด่างนี่ให้เอาต้นไม้ที่เป็นสีเขียวนี่มาอยู่ในต้นไม้ด่าง มันแปลกตรงที่ว่าต้นนี่เป็นอีก เชื้อนึง เป็นคือเป็นพันธุ์นึงเป็นพงเป็นเผ่าพันธุ์นึงว่าง่ายๆไปเป็นต้นขมิ้น แล้วตัวนี้เป็นต้นเตยด่างซึ่งมันคนละอย่างกันเลยเนาะถ้าว่าเป็นด่างกับไม่ด่างนี่มาใส่กันยังโอเคแต่อันนี้นี่เห็นบ่นี่ท่านผู้ชม เป็นต้นขมิ้นด่างโอ้พิลึกแล้วแม่นบอกคุณตาวิถีไทยแม่น ทีแรกนะคุณตาวิถีไทยก็ว่าเอ้ามันต้นขมิ้นอันนี้มันแทรกซึมขึ้นมานำต้นเตยด่างอันนี้มันเป็นสีเขียวธรรมดา แล้วต่อมามันกลายพันธุ์เห็นบ่นี่มันกลาย นี่เป็นสีด่างขึ้นมานำใบต่างๆโอ้ได้การ เป็นแม่นอย่างก็เขาเรียกว่ามันสิเป็นคือเขาเว้าอีนี้บอกว่าถ้าเราอยากได้ไม้ด่าง ก็ต้องเอาต้นไม้ที่อยากได้ต้นไม้ด่างเนี่ยเอามาใส่กับต้นไม้อันนี้มันเหลืองน้ำกัน มันก็เลยว่าโอ้ โตก็เหลืองเฮาก็อยากเหลืองคือโตให้เพิ่นว่า <laughs> ถ้าไม่ใช่เนาะคุณตาวิถีไทยก็ขออภัยหลายๆบอกว่าไม่ใช่คุณตาวิถีไทย ถ้ามันจะเหลืองมันจะด่างมันก็เหลืองด่างธรรมชาติของมันเป็นอัตลักษณ์ของมันเพิ่นว่า ไอ้ที่มันเหลืองมันแบบนี้นี่มันอาจจะเป็น <coughs> ขออภัยครับมันอาจจะเป็นเพราะมันอาจจะขาดสารอาหารอะไรหรือเปล่าอย่างเช่น พอมันมาลีอยู่ในนี้นี่เพิ่นว่าลี <laughs> พอมันมาอยู่ในนี้นี่มันจะถูกแย่งอาหาร โดยเตยด่างอันนี้เนาะ <coughs> ขออภัยครับมันถูกแย่งอาหารมันก็เลยขาดสารอาหารแล้วก็มีคนนึงเขาบอกว่าหรือมีหลายๆคนบอกว่า ต้นไม้ด่างนี่คือต้นไม้ที่ คล้ายๆกับว่ามันมีโรค มีเป็นคือเดียวกับคนเฮานี่ เป็นโรคเป็นนั่นเป็นนี่เนาะเวลาที่ถูก พิษหยังผิวหนังกะสิเกิดเป็นแผลเป็นห้อยด่างนั่นด่างนี้อันนี้คือกันเหมือนว่าเกิดเป็นโรคที่มันไม่ปกติอาจสิเป็นแบบหรือสิขาดสารอาหารก็ได้นี่คุณตาวิถีไทยครับเว้าเอาว่าเขาคือต้นไม้ด่างจริงๆแค่เขาแค่ เห็นบอกมันอยากอันนี้ก็อยากเหลืองๆขึ้นแหละท่านผู้ชมอยากเหลืองๆขึ้นนะ อยากเหลืองๆขึ้น <laughs> ตัวนี้นี่ มันเฟื้อยอยู่เนาะเฟื้อยอยู่ ปาทิโท ตัวนี้นี่ตัวนี้ สีอยากถ้าเป็นตอนกลางเว้นอันนี้มันมืดแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะมืดเอาละมือนี้ ก็คือสิเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า แท้จริงแล้ว <coughs> เตยด่างนี่ ธรรมชาติของเขาเป็นสีเหลืองงามเห็นบ่เป็นสีเหลืองงามอันนี้มันเป็นสีแบบยามกลางคืนเนาะ หลอดไฟนีออนนี่มันอาจสีเป็นสีขาวๆมันบ่อยากอันนั้นปานใดบัดนี้เวลาที่ ถึกแสงแดดมันก็สีงามขึ้นท่านผู้ชมเอ้ย คุณตาวิถีไทยเตยด่างนี้มันสวยมากคุณว่าสวยมากเลย แล้วไอ้ที่แทรกขึ้นมาเนี่ยต้นนี้นะที่มันแทรกขึ้นมานี่มันก็เป็นเหมือนอย่างที่คุณตาวิถีไทยพูดมันจะเหลืองมันจะมีการเหลืองเหมือนกับต้นเตยด่างเพิ่นว่า อันนี้มันขึ้นเองนะนี่คุณตาวิถีไทยบ่ได้เอามาปลูกทดลอง เพื่อว่าเสียให้มันเป็นแบบ ที่เขาว่าเอาต้นไม้ไม่ด่างมาใส่ตรงที่มันเป็นด่างแล้วมันก็จะเกิดเป็นความด่างขึ้นมา กลมกลืนสีว่าง่ายๆไป <laughs> บางคนบอกว่าเอาง่ามันนี่มาเฟื้อยกันเอามาพาดใส่กันอันนี้บ่ได้พาดนี่นี่เห็นบ่นี่มันเกิดขึ้นอยู่นี่นี่ท่านผู้ชมนี่นะซีรีส์ให้เบิ่งเนาะนี่โอ้อยากมืดอยากมืดเอานี่เห็นบ่นี่อันนี้ต้นมัน นี่ต้นขึ้นมานี่ ต้นขึ้นมานี่นี่เห็นเหลืองเห็นบ่นี่ เหลืองตัวนี้ก็เหลืองนี่เหลืองบ่แม่นอย่างเหลืองเบิดได้เหลืองแบบ มีเป็นปานๆโอ้คุณตาวิถีไทย อยากคือได้ที่จะเว้านี่ ทดลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชมนะ เอาต้นไม้ที่ไม่ใช่ต้นไม้ด่างนี่ มาไปแปะใส่ มาไปแปะใส่ ต้นไม้ที่ไม่ด่าง อย่างเช่นถุงเงินถุงทองนี่ถุงเงินถุงทอง ซูมเข้าไปเนาะถุงเงินถุงทองนี่มันสิมีความเป็นด่าง ทั้งถุงเงินสีทองและก็สีขาวด่างเนาะ ถ้าเราเอาต้นไม้อื่นๆมาปลูกใกล้ๆเขาเอามาเฟื้อยใส่เอาใบเขามาใส่น้ำกันนี่บ่แน่บ่แน่ ต้นไม้ที่อยู่ในต้นไม้ด่างนี่อาจสิกลายพันธุ์เป็นต้นไม้ด่างก็ได้ท่านผู้ชมใครจะไปรู้ใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ใครจะไปรู้อันนี้เป็นขมิ้นเหลืองปกติขมิ้นเหลืองนี่มันสิเป็นสีเขียวสิไปปลูกอยู่ไสก็เป็นสีเขียวใบเนี่ยบ่เคยมี หรือว่าต้นขมิ้นตัวนี้เป็นต้นขมิ้นด่างเราก็ไม่รู้เนาะท่านผู้ชม อาจจะเป็นขมิ้นด่างก็ได้ นี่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 ตัวนี้แหงชัดโอ้บัง แหงชัดเจน มันเหลืองถ้าสมมติว่ามันเท่าชะแลแก่ชรานี่มันต้องเหี่ยวไปแล้วอันนี้เห็นบอกใบใหม่ๆได้นี่ใบนี่ขึ้นมาใหม่ๆเลย นี่ใบใหม่ๆเลย หรือว่า มีคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ขมิ้นเหลืองนี่ ธรรมดาใบของเขาก็จะเหลืองอยู่แล้วเพิ่นว่าเอาแม่นอีหลีบอก เอาคุณตาปลูกขมิ้นเหลืองไว้ทางหลัง เต็มนึง บอกคือบ่เห็นเป็นใบแบบนี้ซะ มันทำไมมันใบมันไม่เหลืองอันนี้มีเหลืองเหลืองเหลืองเพราะว่ามันมาอยู่ในใต้ไอ้ต้นไอ้นี่บอกต้นไอ้ เตยด่างโอ้คุณตาวิถีไทย ไม่ใช่ครับเพิ่นว่า ต้นขมิ้นด่างก็มีเพิ่นว่า คือเนาะท่านผู้ชมเนาะแสดงว่าไอ้ต้นที่มันขึ้นมานี่คือต้นขมิ้นด่าง เอาเป็ดซี่ซะเนาะท่านผู้ชมเนาะบ่แม่นดอกที่มันมาอยู่ใกล้กันแล้วนี่แล้วมันสิกลายเป็นด่างนี่ คุณตาวิถีไทยอันนี้บ่ได้แม่นทดลองได้มันเกิดขึ้นมาแหละทีแรกก็เป็นสีเขียวแบบนี้เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ใบอื่นก็ยังเขียวนะท่านผู้ชมนะ เห็นบ่นี่ใบอื่นก็ยังเขียวนี่เนี่ยอันนี้ต้นนี้ได้ต้นนี้ได้ เขียวตัวนี้ก็เขียวนี่เห็นบ่นี่เขียวแบบบ่มีว่าสิมีลักษณะด่างเลยแหละตัวนี้ออกจากดอนๆแล้วอยากเริ่มกลายอยากเริ่มแผงๆนะแผงมากลายมาเป็นอันนี้ชัดเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น อันนี้แห้งชัดตัวนี้โอ้ ป่าทิโทคุณตาวิถีไทยเห็นว่าตัวนี้ก็เอาจากดอนๆจักน้อย ตัวนี้เขียวเขียวตัวนี้เขียวปึ๊ดเลยตัวนี้ ตัวข้างล่างข้างล่างนี่ข้างล่างก็เริ่มมีเหลืองๆนะ โอ้ ฟ้ามักเหลื่อมให้ท่านผู้ชมเอ้ย ป้าปิดตะยานแท้ เอาแค่นี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ฝนฟ้าก็มาเลย ก็เลยมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งว่า มื้อนี้พระเอกของเรื่องก็คือเตยด่างไม้สวยงามไม้มงคล แล้วก็ไฮไลท์ของงานไฮไลท์ของมื้อนี้ก็คือคุณตาวิถีไทยเอาไม้ด่างมาให้เบิ่ง ว่าทำไม เป็นอย่างที่เขาพูดหรือไม่ไม้ด่างนี่ พอไม้ต้นไม้ธรรมดานี่เขียวๆแบบนี้พอมาอยู่ใกล้ชิดกับต้นไม้ที่มีสีเหลืองสีด่างแบบนี้เตยด่างเตยด่างนี่ ก็เลยกลายพันธุ์แผงเป็นเหลืองคือเขาเห็นบ่นี่เอานี่ถ้ามาแปะใส่เนาะท่านผู้ชมเอามาแปะใส่เอา ที่จริงเตยเนี่ยก็บ่ได้แม่นว่าดีนี่มันสิมีใบเหลืองใบเหลืองใบขาวใบเหลืองเนาะนี่ขาวกับเหลืองเห็นบ่ ธรรมชาติของเขามันก็สิมีเหลืองขาวเหลืองขาว ก็เลยกลายพันธุ์ใช่หรือไม่หรือว่าโดยธรรมชาติของเขาเป็น ต้นขมิ้น ด่างอยู่แล้วหรือว่าขมิ้นตัวนี้ เวลามันแก่ตัวมาอายุมากขึ้นเนาะใบก็สิเริ่มเป็นสีเหลืองอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะคุณตาวิถีไทย ไม่ใช่เป็นเรื่องปกติเลยไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติเลยมันว่าบางคนทักทายเข้ามา บอกว่าโอ้ ต้น ขมิ้นนี่ แม้นว่า มันจะอายุมากหรืออายุไม่มากใบมันก็สีเขียวจนเฒ่าจนแก่นั่นแหละไม่มีหรอกจะมีสีเหลืองมาแบบนี้หรือบางคนก็บอกว่าโอ้ คุณตาวิถีไทย ต้นขมิ้นนี่พอมันแก่มามันก็จะมีสีเหลืองเป็นเหลืองแล้วก็ใบก็เหลืองเข้าเหลืองเข้าเหลืองเข้าแล้วก็ตายเพิ่นว่า <laughs> จักว่าซีแมนความท่านผู้ชมเว้าก็ได้เนาะแต่ว่าสองใบนี่มันเกิดก่อนนะเห็นบอกเกิดก่อนอาซิแมนอยู่ทางใต้พร้อมใบทางใต้มันสีเหลืองนี่ ปกตินี่ใบที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นใบที่มาก่อนนี่เห็นบอกแล้วตัวนี้เดตัวนี้เดก็สีเหลืองนี่เป็นตัวที่ซ้อนขึ้นมาตัวนี้ก็ซ้อนขึ้นมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาละก็ เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลถ้าอะไรที่มันไม่ใช่คุณตาวิถีไทยก็ขออภัยเด้อบ่ได้ยืนยันนะบ่ได้ยืนยันว่าจริงๆแล้วใบต้นขมิ้นเหลืองนี่เอามาปลูกอยู่ใกล้กับต้นเตยด่างนี่จะทำให้แผงและก็กลายพันธุ์ไปถ้าบ่สังเกตก็บ่ฮู้ ถ้าเราไม่สังเกตก็โอ้ ต้นขมิ้นมันเหลืองแบบนี้นี่เองเดี๋ยวพอมันเหลืองมันก็แก่มันก็ตายไปเป็นปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเลยคุณตาวิถีไทยสิเป็นแบบนี้ก็ได้เนาะหรือ ต้นขมิ้นเป็นต้นด่างเห็นบ่เห็นบ่นี่เห็นบ่เห็นบ่เป็นต้นด่าง ตัวที่ใหม่ๆมามันก็เขียวแต่พอชะแลเฒ่าชะแลแก่ชรามาก็จะค่อยๆเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นแล้วก็เสียชีวิตไปในที่สุดนะซัน <laughs> โอ้อีตาวิถีไทยเอ้ย แค่ใบ ขมิ้นเหลือง ก็ขมิ้นเหลืองก็ฟังดูสิเพิ่นว่าบางคนมองว่ามันจะไม่เหลืองได้ยังไงใบมันแก่มาแม่นอีหลีเนาะคุณตาวิถีไทย แม่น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  มันเหลืองเพราะว่าอายุมันมากแล้วมันเป็นขมิ้นเหลืองไม่ใช่เรื่องปกติไม่ใช่เรื่องผิดปกติหรอกคุณตาวิถีไทยเอ้ยบ่แม่นว่าเจ้าเอามาใกล้ต้น ไอ้ต้นเตยด่างอันนี้แหละมันจะกลายพันธุ์เป็นด่างด้วยกันว่าซั่น ทดลองเบิ่งเด้อท่านผู้ชมนะ <laughs> มันสิเป็นคือเขาเว้าอยู่บ่ เอาต้นไม้ที่ไม่ด่างกับต้นไม้ด่างนี่มาอยู่ใกล้กันเอาเครือมันนี่เอามาแปะใส่กันเลยเนาะแต่ว่าที่มันเป็นแบบนี้นี่มันปลูกอยู่ในกระถางเดียวกันได้ท่านผู้ชมไหม ปลูกอยู่ในดินเดียวกันมันอาจสิฮากของมันผูกก็ได้เนาะฮากของมันนี่คุณตาวิถีไทยมันต้องกอดเกี่ยวกัน ฮากของขมิ้นก็ไปกอด ใส่เตยด่างเตยด่างก็สอดฮากเข้ามาหาขมิ้นแบบนี้นะ ให้ฮากมันกอดเกี่ยน ว่าง่ายๆไปหักแพงกัน ฟ้ามักเลื่อมมาไม่ปิ๊บปิ๊บปิ๊บเห็นบ่ท่านผู้ชม ปาทิโทเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสไกลๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลก ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด -19 และก็สัมภเวสี ผีวิญญาณชั่วร้ายผีปีศาจที่สิล่อลวงให้ทำบาป เนาะท่านผู้ชมเนาะให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลในชีวิต เฮ็ดเวียกการงานสร้างหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทุกประการเด้อท่านผู้ชมเด้อเอาละสำหรับมื้อนี้ ไฮไลท์ของงานก็คือ เตยด่าง ไม้มงคลและ ต้นขมิ้นด่างได้ ซีแมนหรือบอกแต่ว่าเอาแบบนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะมันเป็นข้อสังเกต ว่า ขมิ้นด่างหรือเป็นขมิ้นธรรมดา แต่มันเวลามันเกิดมามันอายุมาก มันก็จะแบบนี้แหละคุณตาวิถีไทยไม่ใช่เรื่องแปลกว่ะเอาเนาะอาจจะเป็นแบบนี้ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ ท่านผู้ชม